มีคุณผู้ชมถามว่ากุ้งบ่อซีเมนต์ยังมีอยู่ไหม มีอยู่ฮะคุณผู้ชม แต่ไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ตัว ครั้งสุดท้ายเราเปลี่ยนถ่ายน้ำเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วฮะ นี่ดูสภาพน้ำเนืดมาก เดี๋ยวพี่จอนจะ ปล่อยน้ำออกดูก่อนนะว่ามีไหม แต่ให้อาหารอยู่ น้ำขุ่นแต่น้ำไม่หนืด กุ้งก็อยู่ได้คุณผู้ชม อ่ะแห้งแล้วฮะ ก้นบ่อก็จะประมาณนี้ นี่คือกุ้งที่มีอยู่ เดี๋ยวพี่จอนล้างก่อนฮะ ล้างดีๆก่อน เราจะให้คุณผู้ชมดู อ่ะ เรียบร้อยแล้วฮะ มาดูตัวกัน ความจริงมันมีเยอะฮะ กุ้งอ่ะ ทยอยจับกิน
นี่ฮะกุ้ง
จนเหลือนิดเดียว ช่วงประมาณก่อนปีใหม่อ่ะ เหลืออยู่ประมาณสามสิบตัวคุณผู้ชม แต่นี่มันก็คงตายไปไม่เหลือซาก เพราะว่าปลากดเหลือง ก็คงจะเก็บซากกินหมด
กุ้งอ่ะเหลือไม่เยอะแล้วฮะ แต่ปลากดคังเนี่ย เนวดายไม่ยอมตาย อันนี้ปล่อยตั้งแต่ เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว จะปิ้งได้แล้วคุณผู้ชม
ไซส์กำลังงาม ปลากดเหลืองนี่ก็กินอาหารกับกุ้งฮะ ถ้ากุ้งตาย
เหลือซากละฮะ เพราะว่า ปลากด รุมกินหมด ปลาหมอก็มี นี่ก็ปิ้งได้ละ
ถ้าเลี้ยงกุ้งอย่าเอาปลามาใส่นะฮะ เพราะว่าปลาจะแย่งกินอาหารกุ้งหมด แต่พี่จอนซื้อปลากดเหลืองมากะจะไปปล่อยบ่อดิน มาฝากในบ่อกุ้งก่อน ฝากแล้วฝากเลย
เดี๋ยวพี่จอนจะย้ายกุ้ง ไว้บ่อดินกับ กุ้งฝอย ปล่อยให้ปลากดคังมันอยู่นี่เด็ก ไก่ยักษ์เนี่ยออกมาสิ เหลือตัวเดียวตัวอื่นปีนหนีหมดเลย
พี่จอนจะเริ่มเลี้ยงกุ้งก้ามกรามใหม่ฮะ แต่ต้องรอลูกกุ้งประมาณเดือนสิงหาคม ตอนนี้ก็ให้ปลากดคังมันอยู่ไปก่อน นี่ฮะ ยี่สิบสามตัวทั้งหมด ปล่อยลูกบ่อนี้เลย กะว่ามาถึงบ่อถ้าตายก็จะเผา แต่ไม่ตายสักตัวฮะ สาดลงไปเลย หายวับไปกับตา ติดตามตอนต่อไปฮะ ว่าอยู่หรือตาย